The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงค่ะมาติดตามล่าสุดที่ต่างประเทศนะคะก็ยังไม่เล่นด้วยค่ะ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เกาหลีใต้เอาจริงสั่งด่วนแบนหนังผู้ลี้ภัยของการ์ตูนผู้ต้องหาคดี หนึ่งหนึ่งสอง ค่ะเคยเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักมาแล้วสำหรับนางสาวชนกนันท์รวมทรัพย์หรือว่าการ์ตูนนักกิจกรรมเคลื่อนไหวทางการเมืองเพื่อประชาธิปไตยที่มีการหนีคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และไปลี้ภัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้โดยเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การ์ตูนค่ะได้มีการโพสต์ขอบคุณกลุ่มจุฬามาร์เก็ตเพลสที่ให้พื้นที่ในการโฆษณาขายหนังสือต้องห้ามหมิ่นสถาบันซึ่งก็ถือเป็นการกระทำที่เย้ยกฎหมายและก็เหยียบย่ำหัวใจคนไทยที่รักสถาบันอย่างมากค่ะล่าสุดค่ะใน Facebook ของนางสาวชนกนันท์รวมทรัพย์หรือว่าการ์ตูนค่ะก็ได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวว่าตนเองโดนปฏิเสธงานทำหนังโปรโมทผู้ลี้ภัยของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เกาหลีใต้ซึ่งเราค่ะได้มีการยกมาบางช่วงบางตอนระบุว่ารีวิวการโดนปฏิเสธงานโปรโมทผู้ลี้ภัยจาก ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มันเริ่มมาจากเมื่อเดือนที่แล้วทีม พี อาร์ ของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เกาหลีติดต่อเรามาบอกว่าอยากจะทำหนังโปรโมทผู้ลี้ภัยตอนประชุมบีฟงานกันเขาก็บอกว่าอยากให้มีความหลากหลายในหนังอยากเปลี่ยนภาพจำผู้ลี้ภัยไม่ใช่แค่เด็กดำมุสลิม background เป็นระเบิดอะไรแบบนี้ซึ่งเรายอมรับว่าตอนแรกเราเซอร์ไพรส์มากที่ออฟฟิศนี้ติดต่อเรามา แล้วก็คิดในแง่บวกนะว่าทั้งๆที่เราวิจารณ์ทีม พี อาร์ ของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ มาตลอดแต่เขาก็ยังเอาเรามาอยู่ในหนังคงอยากเปลี่ยนจริงๆอะไรแบบนี้ผ่านการประชุมมาสองรอบถึงวันถ่ายจริงก็คือเมื่อวานพอเราได้ไปถึงฉากผู้กำกับบอกว่าเราโดนปลดจากโปรเจกต์แล้วมีแค่เราคนเดียวที่ถูกถอดเหตุผลคือทีมเกาหลีเอางานไปเสนอที่ไทยแล้วไม่ผ่านที่เราเขาอ้างว่าเวลาเสนอโปรเจกต์ต้องผ่านสำนักงานใหญ่ของภูมิภาคซึ่งตั้งอยู่ที่กรุงเทพเหตุผลคือกังวลในเรื่องความปลอดภัยของเราถ้าเราต้องกลับไทยและอีกเหตุผลคือ ยู เอ็น ทุกออฟฟิศต้องทำงานกับรัฐบาลประเทศนั้นๆและต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลในประเทศนั้นๆซึ่งหมายถึงถ้าเราพูดในฟิล์มมันก็จะกระทบกับความสัมพันธ์ของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ กับรัฐไทยด้วยสรุปเมื่อวานผู้กำกับคนนี้ตัดสินใจจะทำหนังสั้นแยกเป็นของเราโดยเฉพาะแล้วตอนนี้ที่อัดไปผู้กำกับก็รู้สึกเสียดายที่บทเราไม่ได้ไปอยู่ในหนังของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เราก็เห็นด้วยเพราะเรามั่นใจว่าเราพูดได้ดีมากเรื่องนี้ เมสเสจที่เราจะสื่อคือใครก็อาจจะเป็นผู้ลี้ภัยได้สักวันไม่ได้เกี่ยวกับสีผิวศาสนาหรือสัญชาติแต่การประชาสัมพันธ์ขององค์กรระดับโลกมันทำได้แย่มากมันทำให้คนทั่วโลกเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย เราไม่เห็นด้วยกับการขายความจน ความจนมันขายได้ แต่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ควรทำได้ดีกว่านี้ และควรทำให้ดีกว่านี้ในเรื่องการให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ลี้ภัย โดยเฉพาะห้ากล่าว เชื้อชาติ สัญชาติ ศาสนา การเมือง กลุ่มทางสังคมใดๆ ไม่ใช่ไปโฟกัสเรื่องอื่น เราพูดว่าสิ่งที่ผู้ลี้ภัยต้องการมากที่สุดไม่ใช่เงิน แต่คือสถานะ ไม่มีผู้ลี้ภัยคนไหนต้องการเงินบริจาคเล็กๆน้อยๆ ประทังชีวิตตลอดไปหรอก มันไม่มีศักดิ์ศรี ถ้าผู้ลี้ภัยได้รับการรับรองสถานะ เขาก็จะสามารถทำงานหาเงินเลี้ยงชีพได้ เสียภาษี มีศักดิ์ศรีเท่ากับคนทั่วไป ใครจะไม่อยากได้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ควรจะโฟกัสตรงนี้มากกว่า และการ์ตูนชนกนันท์ค่ะก็ยังบอกอีกว่า เราบอกเขาไปว่าเรารับไม่ได้หรอก กับข้ออ้างเรื่องที่ตัดเราออก เพราะห่วงความปลอดภัยของเราถ้ากลับไทย เพราะถ้าเรากลับไทยจริงๆ สถานะผู้ลี้ภัยเราก็จะถูกถอดออกทันทีอยู่แล้ว แสดงว่าเราก็จะไม่ใช่ผู้ลี้ภัยแล้ว ก็ไม่มีผลอะไรกับ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ อยู่ดี สุดท้ายเขาก็ยอมรับนะว่าเรื่องของเรามันการเมืองเกินไป ถึงได้โดนถอดออก แต่ก็โอเค แล้วแต่อ่อนดีไม่มีปัญหา อย่างไรก็ตามค่ะ กระบวนการการทำงานขององค์กร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ก็เป็นที่ทราบกันดี จะเห็นว่าได้ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยในคดี หนึ่งหนึ่งสอง ของประเทศไทยหลายคน แต่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หลายๆประเทศก็มักจะนิ่งเฉยกับการเคลื่อนไหวของผู้ลี้ภัยคดี หนึ่งหนึ่งสอง แต่กลับพบว่าองค์กร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เกาหลีใต้ ได้เลือกตัดสินใจแบนงานของผู้ลี้ภัยคดี หนึ่งหนึ่งสอง นั่นอาจเป็นเพราะสายสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ ที่ไทยเคยส่งทหารร่วมรบกับเกาหลีใต้ และคำนึงถึงความรู้สึกของคนไทยในการเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม หลังจากที่การ์ตูนถูกปฏิเสธงานก็ทำให้เจ้าตัวค่ะ ถึงกับมีการโวยองค์กร ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แบบเสียๆหายๆ ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่เจ้าตัวอาจจะยื่นลี้ภัยไปอยู่ประเทศอื่น เพราะอาจรับไม่ได้กับเงื่อนไขที่ทางองค์กรในประเทศนั้นๆกำหนดไว้แล้ว นอกจากจะไม่ได้รับสถานะเป็นพลเมือง ยังอาจถูกตัดสินให้ออกจากประเทศนั้นๆด้วยค่ะ